สมบัติแท้ของมนุษย์ก็คือกรรม จะดีชั่วสูงต่ำหรือดำขาว ตั้งแต่เกิดกรรมตามติดมาทุกคราว และยังคงติดตามยาวจนสิ้นใจ จะสะสมสมบัติใดก็ตามแต่ ติดตัวไปไม่ได้แน่เจ้าเห็นไหม ที่หอบเอาได้เพียงกรรมนำพาไป แล้วไฉนยังแข่งแย่งชิงดีกัน เราเกิดมาเพื่อแย่งชิงเท่านั้นเหรอ จะเป็นเขาหรือว่าเธอแม้แต่ฉัน จะโกรธเกลียดมัวอาฆาตทำไมกัน เพราะสักวันเราทุกคนล้วนจากลา เราเกิดมาสะสมกรรมกันทั้งสิ้น จะมัวกินเที่ยวจนหมดวาสนา หรือตั้งหน้าชดใช้กรรมติดตัวมา รีบสะสมบุญดีกว่า ชาติหน้าสบาย สวัสดีครับ กับผมในนามพรเทพเสียงหลอม วันนี้จะมาเปิดประวัติหลวงพ่อแช่ม พระเกจิแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี หลวงพ่อแช่ม อินทโชโต เป็นพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมอีกรูปหนึ่ง ที่เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั้งใกล้และไกล ท่านเป็นผู้ทรงวิทยาคมและพุทธาคมเป็นเลิศ เจ้าของฉายาว่าเหรียญปืนไขว้ เป็นพระเกจิอาจารย์สมัยเดียวกับพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายๆรูป อาทิเช่นหลวงพ่อคง วัดบางกระพ่อม หลวงพ่อจาด หลวงพ่อจง หลวงพ่อคง หลวงพ่ออี และพระครูบาศรีวิชัยเป็นต้น นอกจากนี้หลวงพ่อแช่มวัดตะก้อง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของขรัวตาขี้เถ้า ขรัวขี้เถ้า เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โลกอุดร ขรัวขี้เถ้ายังได้สอนวิชาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบอีกด้วย และหลวงพ่อแช่ม ยังได้สอนวิชาเดินธาตุเร่งธาตุปลุกตัวปลุกตน คาถานะมหาจังงัง คาถามหาอุด ท่านยังได้เป็นอาจารย์ของมือปราบหนังเหนียวอย่างขุนพันธรักษ์ราชเดชอีกด้วย เมื่อครั้งขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ ที่ห้วยจะเข้ นครปฐม ขุนพันธ์ ได้รับรู้ว่าที่บริเวณใกล้เคียงกับโรงเรียน มีพระอาจารย์ผู้ทรงคุณ อยู่หลาย รูปด้วยกัน เช่นหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสำคัญ ของหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตก จากคำบอกเล่าของ คนละแวกนั้นนักโบราณคดี พระเครื่องคนสำคัญ เคยเล่าให้ฟังว่า เขาเคยได้ฟังการสนทนาระหว่างขุนพันธรักษ์ ราชเดช กับพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคน ท่านขุนพันธ์เล่าว่า เคยได้ศึกษา วิชากับหลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง เมื่อนายร้อยบุตร พันธรักษ์หรือขุนพันธรักษ์ ได้เข้าเป็นนักเรียน นายร้อยตำรวจห้วยจะเข้ ที่จังหวัดนครปฐม ในปีพุทธศักราช 2468 ความรู้ความสามารถด้านกีฬา ที่ติดตัวมาตั้งแต่เรียน ที่โรงเรียนเบญจมบพิตร ส่งผลให้นักเรียนนายร้อยบุตร ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูมวยไทย ทั้งยังได้รับยศ เป็นว่าที่นายสิบตำรวจตรีอีกด้วย การที่ทางโรงเรียนนายร้อยตำรวจ มอบหน้าที่ครูมวยและยศนายสิบ ตำรวจตรีให้นั้น เพราะทางโรงเรียนเห็นฝีไม้ลายมือ ที่เก่งกีฬามวยไทยแก่นักเรียนนายร้อยตำรวจในสมัยนั้น สังคมไทยกำลังเฟื่องฟู ด้านไสยศาสตร์และวิทยาคมต่างๆซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมดั้งเดิม ผู้ที่เป็นนักรบนักปกครอง หรือตำรวจ มักจะต้องมีวิชาอาคม หรือเครื่องรางของขลัง ไว้ติดตัวเพื่อความปลอดภัย และเป็นกำลังใจ ในการเสี่ยงภัยในด้านต่างๆตอนปฏิบัติหน้าที่ราชการ สำหรับในจังหวัดนครปฐมนั้น พระอาจารย์ผู้ทรงด้าน พุทธคม และ ฤทธิอาคมอยู่มากมายเช่น หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก พระวิปัสสนาเคร่งครัดในด้านกรรมฐาน เป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาคมสูงส่งมากมาย แตกฉานด้านอาคมของขลัง ฝึกฝนจิตมีพลังเข้มแข็ง หลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง มีความเกี่ยวข้องกับขุนพันธ์ สมัยที่ท่านเรียนอยู่ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ เพราะวัดตาก้องอยู่ไม่ห่างไกลกับโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ขุนพันธรักษ์ราชเดชจึงหาโอกาสไปกราบเรียนวิชา ไสยศาสตร์ กับท่านผู้เรืองวิชาคมองค์นี้ คนที่ไปเรียนวิชา หรือขอของดีของหลวงพ่อแช่ม ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะท่านมีกฎเกณฑ์ไม่เหมือนพระอาจารย์อื่นๆ วัดปฏิบัติตนของหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนั้น กล่าวกันว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ค่อนข้างแปลก แม้แต่กุฏของท่านที่ปลูกคล่อมที่นา และที่วัด คือเสากุฏอยู่ ในวัดข้างหนึ่ง และค่อมไปในนาอีกข้างหนึ่ง นาก็อยู่ติดกับวัด ท่านเองก็มีอาชีพทำนา ไถนา ปลูกข้าว เอาข้าวที่ได้มาเลี้ยงพระในวัด ใครอยากเรียนวิชา ต้องช่วยท่านทำนา ไถนา หลวงพ่อแช่มเป็นพระขลัง น้ำท่านไม่ค่อยอาบอยู่แบบสมถะปล่อยวาง เล่ากันว่ามีอยู่คราวหนึ่งท่านเคยได้รับนิมนต์เข้ากรุงเทพ ในพระราชพิธีหลวง สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินนะ วรสิริวัฒน์ แห่งวัดราชบพิตร พบกับหลวงพ่อแช่มเห็นคองจีวรเก่าคล่อมมอมแมม พอสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินนะ วรสิริวัฒน์ ตรัสอย่างนั้น หลวงพ่อแช่มก็สวด ปาติโมกข์ เดินหน้าถอยหลังให้ฟังอย่างคล่องแคล่ว การที่ขุนพันธ์ได้ศึกษาวิชากับหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนั้น แม้จะไม่ได้รับการยืนยันจากท่านโดยตรง แต่หลักฐานที่ท่านเล่า ให้พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลฟัง เป็นที่แน่ใจว่าขุนพันธ์ สอบไล่ ได้เป็นนักเรียน ทำการ ปีพุทธศักราช 2472 ทั้งหมดอยู่ 17 คน นักเรียนนายร้อยตำรวจ บุตร สอบได้อันดับที่ 10 ครั้นสอบไล่ได้ตำแหน่งนายร้อยทำการ ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจห้วยจะเข้ เรียบร้อยแล้ว ทางการจึงแต่งตั้งให้ไปรับราชการทางภาคใต้ สังกัดกองบังคับการมณฑล หลวงพ่อแช่มเป็นชาวนครปฐมโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2405 ตั้งแต่เยาว์วัยได้ศึกษาร่ำเรียน อักขระ ทั้งภาษาไทยและภาษาขอมกับพระอาจารย์จ้อยวัดดอนเจดีย์ ผู้เรืองวิทยาคม พระอาจารย์เห็นถึงคุณวิเศษ และความใฝ่ ใส่ใจ ของหลวงพ่อแช่ม จึงประสิทธิ์ประสาทวิชาด้านพุทธเวท พร้อมเคล็ดลับต่างๆให้โดยไม่ปิดบัง ซึ่งท่านก็สามารถเรียนรู้ได้เอง อย่างแตกฉาน ต่อมาเมื่ออายุครบบวช ท่านจึงเดินทางกลับ มาอุปสมบทณบ้านเกิดที่วัดตะก้องได้รับฉายา อินทโชโต มุ่งมั่นศึกษาด้านคันธธุระ วิปัสสนาธุระ และฝึกฝนวิทยาการที่ได้ร่ำเรียนมาจนเกิดความเชี่ยวชาญ นอกจากนี้ ยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาเพิ่มเติม จากพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครปฐม ในสมัยนั้นอีกด้วย อาทิ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก จนเป็นที่กล่าวขวัญเลื่องลือ กันว่าท่านสำเร็จกสิณถึงขั้นอภิญญาทีเดียว ท่านมรณภาพ ในปีพุทธศักราช 2490 สิริอายุ 85 ปี 65 พรรษา